ครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับวิศวกรรมคอนกรีตสำเร็จรูปครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคง่ายๆนะครับเป็นเทคนิคที่ทุกคนเนี่ยละเลยครับแต่ว่าถ้าทุกคนนะครับให้ความใส่ใจกับตรงนี้นะครับจะช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายอื่นไปได้อีกมากเลยครับและเทคนิคหรือวิธีการนะครับที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือการใส่ปากแตรในลักษณะแบบนี้ หรือว่าช่องเปิดในลักษณะแบบนี้ครับโดยวันนี้นะครับผมมีผู้เชี่ยวชาญที่ผลิตและใส่ปากแตรในลักษณะแบบนี้ครับจะมาบอกว่าข้อดีเนี่ยมันดียังไงบ้าง สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ลองบอกให้ลูกค้าฟังหน่อยครับว่าในลักษณะการใส่ปากแตรหรือท่อแบบนี้มันมีข้อดียังไงบ้างครับ
ครับ ข้อดีคือครับ การใส่ปัตเตอย่างนี้ไปถึงหน้างานไม่ต้องสกัดแล้วครับ
ครับ
แล้วข้อสองครับ ไปถึงหน้างานสมมติว่าเออสามารถว่าเอาทอไปสวมได้เลยครับ
อืมครับผม
แล้วข้อสามครับ เอาเวลาไปถึงอย่างไปทำอย่างอื่นได้แล้วครับ
อ่าเนี่ยแหละครับเป็นวิธีหน้างานนะครับหรือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าทุกคนให้ความใส่ใจกับตรงนี้นะครับจะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายอื่นไปได้อีกมากเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ และครั้งหน้านะครับทางผมจะมีเทคนิคหรืออะไรมาแนะนำอีกอย่าลืมกดติดตามเราได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้นะครับถ้าคิดถึงผลิตภัณฑ์คอนกรีตอย่าลืมนึกถึง WRC สวัสดีครับ